ลูกสาว จบปริญญาตรี ก็ จะค้าขายเหมือนแม่ ใช่ไหมวะ เขาก็ยังไม่แน่ไม่รู้ก็ยังไม่แน่ แม่ก็เลยจะ มาบวชลูกชายคนเล็ก เป็นสามเณร เรียนอยู่ที่ อำเภอเมืองกาญจนบุรี จะเป็นพระละ ใกล้จะเป็นพระละ เรียนทางพระ เรียนหนังสือไปด้วยเป็นเณรด้วย พ่อแม่ใจบุญ ได้คนเล็ก ไม่อยากจะอยู่กับบ้าน อยากจะบวชเณร ไปบวชอยู่วัด สมเด็จพระสังฆราช องค์ก่อน ท่านอยู่ที่จังหวัด กาญจนบุรีวัด เหนือ นะเรียกวัดเหนือไหม อ้าวใต้วัดอยู่วัดใต้เหรอ ลูกชายอยู่วัดใต้ แต่สมเด็จพระสังฆราช องค์ที่แล้วท่านอยู่ วัดเหนือนะ เป็น ชาวกาญจนบุรี สมเด็จพระญาณสังวร กาญจนบุรี ส่วนองค์ปัจจุบัน ท่านเป็นชาวราชบุรีอยู่แถวๆเนี้ยเห็นไหม เมืองแถวเนี้ยเป็นเมืองบุญเมืองกุศล แม่ชีมาจากอุบล มาตกหลุมรักตำรวจ ที่ สังขะใช่ไหม ใช่ไหม ใครรักใครไว้ <laughs> ทางนู้นเลยนะ แม่ชีเป็นชาวอุบลราชธานี นี่ตอนนี้ มีงานอยู่อีกหนึ่งงานหลวงพ่อจะไปสร้าง สำนักที่ยโสธร ชาวยโสธร คุณครูบุญส่ง เป็นครูบุญส่ง สอนหลวงพ่อมาตั้งแต่ป.2 นะป.2 มาเจออีกทีหลวงพ่อเป็นพระ จะเป็นชาวบ้านมาใส่บาตรวัดป่ากล้วย ไม่รู้หรอกทีแรกว่าใครเป็นใครเนี่ย หลังจากนั้นพักนึงนะอ้าว โอ้ ครูบาอาจารย์ ดั้งเดิมของเรานี่เองนะ ตอนนี้80กว่าแล้ว แข็งแรง แข็งแรง คุณครูเข้าวัด เข้ามาทีแรกก็ มามีเลสไน เขาบอกวัดป่ากล้วยแม่น <laughs> คุณครูก็เลยมาเลย เอ๊ะมันนั่งฟังไม่ใบสักทีหนึ่ง เอาเลขท้ายมอเตอร์ไซค์นี่เลยเว้ย ขี่มอเตอร์ไซค์มา โดน โอ้โหตอนนี้ติดเลยติดวัดเลย อีกเที่ยวนึงขับรถยนต์มา เพราะมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้ว ขับรถยนต์มาใส่บาตร ตอนเช้า ก็จะขับมาวัน นั่นแหละ วันสำคัญนะ ขับคันไหนก็คันนั้นน่ะ ผลสุดออก รถกระบะออก ก็เลยตั้งแต่นั้น ติดวันติดว่า เป็น กุศโลบาย มาตอนเนี้ย ไม่น่าจะ ก็20 ปีมั้ง เหนียวแน่น ไม่ใช่เพื่อนั้นละตอนเนี้ย เพื่อบุญจริงๆ ท่านเป็นคนลกลากอยู่ วารินชำราบอยู่อุบลเลยอยู่ตัวเมืองอุบล พ่อเป็นทหาร เล่าให้ฟัง ไปได้สามีอุตรดิตถ์เป็นครู ไปบรรจุอยู่โน่นไปทำงานที่โน่น พี่น้องก็เลยอยู่ อุบลอยู่ยโสธร พาพี่น้องเข้าวัดหมด ไปนะมานะ หน้าข้าวเหนียวใหม่นี่จะต้องมีข้าวเหนียวอุบลมาละ ถวาย มีลูก3 คนแกท่านมีลูก3 คน พรเทพพรพรหม พรอะไรอีกพรหนึ่งเนี่ยสามพร พรเทพพรพรหมพร ทวี สามพรลูกชายตั้งชื่อลูกชายพ่อ ก็เลย น้องสาวไปอยู่ยโสธรญาติ ได้มา วัดป่ากล้วยบางครั้งบางคราวอะไรขึ้นมา มีที่นาของพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ สัก 4-5 ไร่ หลวงพ่ออยากจะ ให้เป็นที่พัก ของหลวงพ่อก็ยังดีเพื่อหลวงพ่อมาทางอีสาน หรือจะให้พักให้แม่ชีมาอยู่ก็ได้ ยกที่ให้ ยกที่ให้ แล้วก็ ขุดสระอะไร พอเอาเราก็รับให้บอกโอ้ยหาพระไปอยู่ด้วยยากนะไม่รู้ใครจะไปอยู่ให้เขาทำนงทำนาไปฮะ หลวงพ่ออยากได้บุญตรงเนี้ย พี่น้องอยากได้บุญ เอาละหลวงพ่อรับหน่อยแต่หลวงพ่อจะ สะดวกไปอยู่อะไรเมื่อไหร่นั้น ไม่ว่า ไม่ติดใจเลยทำไมติดใจเอา ก็เลยรับไว้ 2-3 ปีแล้ว ปีนี้มีญาติของท่านอีกคน ปีที่แล้วญาติของท่านแม่ชีสุภาพมาบวชด้วยน้องสาวคนเล็กมาบวช เป็นแม่ชีกับเราอยู่พรรษาหนึ่งมากแม่ชีสุภาพ นั่นแหละ ก็มาบอกนี่มี ญาติ สองท่านสามีภรรยา เป็นคนอุบลแล้วกันแต่มาอยู่กรุงเทพ อยากจะถวาย ที่เพิ่ม ข้างหน้ามันเล็กบอกจะเพิ่มข้างหน้าให้มัน ติดหน้าติดทางวัดใหญ่ๆทั้งอีกสัก ไล่ขึ้น ใครไม่รู้เขาจะขาย มาถวายปัจจัยทายทานไว้ นะ บอกอีนี้ปัจจัยให้หลวงพ่อใช้เอาแล้วที่ดินนะบอก ผมจัดการเองจัดการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว จะมีการ สร้าง ถมดินเพิ่มอะไรอย่างนี้ ก็ จะสร้างเอง เป็นคนเฒ่าแล้ว ตายาย ส่ง ลูกชายลูก เรียน โน่นไปเรียนถึง เมืองนอกเมืองนานะนี่ พ่อแม่อยู่กลางไร่กลางนานี่ ส่งลูกไปเรียนไกลๆ กลับมาตามใจพ่อแม่ จะต่าง อยู่กับบุญกับกุศลยังไง แล้วแต่ ก็เลยว่า เห็นความมุ่งมั่นก็เลย เดี๋ยวจะไปสร้างทำรั้ว ไปสร้างทำประตูทำป้ายวัด หาโอกาส สร้างศาลา เดี๋ยวให้มัน แห้งมือแห้งเท้าอะไรล่ะ จะไปดูตอนนี้ หลวงพ่อจะปลูกต้นไม้อะไรเดี๋ยวปลูกต้นไม้ไว้ก่อนก็ได้ฝนจะลงแล้ว ต้นไม้ที่ให้ร่มให้เงาเอาปลูกเข้าไปเถอะ ต้นอะไร ที่มัน ยืนต้นแข็งแรง ปลูกไป แต่ก่อนหน้านี้ เอาสีมหาโพธิ์ไปปลูกไว้ก่อนละ เอาพันธุ์มาจากอินเดียนั่นแหละ ที่เขาเพาะมาจากอินเดียแล้วมาถวายไว้ เอาไปปลูกไว้ อันนั้นเป็นหลักของวัดก่อน ค่ะ มีชาวบ้าน อยู่ใกล้ๆกัน กับที่นั้น พอดีพอดีเดินบิณฑบาตไม่ถึงกิโลเมตรอยู่ในหมู่บ้าน ก็มี น้องของ แม่ครูบุญทรงเนี่ยเป็นนายกอบต.อยู่มั้ง ก็เลยได้คนนี้ ดูแลขนขวาย ให้ด้วยอะไรกัน ดูถมที่ถมทางอะไรทั้งหลาย ก็เลยโอกาสที่จะไป ให้พระให้แม่ชีไปอยู่วิเวกก็น่าจะดีอยู่ ไม่ไกลหมู่บ้าน แต่ก็ เหมือน อยู่กลางไร่กลางนาน้อยๆนะ ถนนผ่านดี เป็นถนนลาดยางนะ อีสานเดี๋ยวนี้เจริญ ถนนทั้งลาดยางทั้งนั้น เป็น จังหวัดยโสธร เรา เกริ่นให้ทราบถึงความเป็นมาของแม่ชี เราจะได้ปิติว่าอ๋อใครมาบวช ใช่ไหม ไม่ใช่สิ้นไม้ไล่ตอกมาบวชนะเนี่ยเห็นไหม สามีรับราชการ เป็นตำรวจอยู่สังขบุรีนี่แหละ ไปไปมามา เคยบวชมาแล้ว เคยบวชแล้วลูกสาวก็บวชแล้วไปอยู่พรรษาหนึ่ง กับหลวงพ่อที่ดอยเทพเนรมิต ลูกสาวจบปริญญามาทีแรกเลย จบปั๊บครับไปบวชเป็นแม่ชีปุ๊บ มีเชื้อ บ้านนี้มีเชื้อ ทางธรรม ตอนนี้แม่ละ จะบวช ลูกเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนแทน อยู่เยือกเย็น เป็นธรรมะ ได้สติปัญญาก็อยู่ไปเรื่อยๆ ทำนิพพานให้แจ้ง คนมันทุกข์นักมันลำบากนัก ก็ใช้สภาพของคนที่มันทุกข์นี่แหละ เพื่อจะข้ามทุกข์ เหตุที่เขาให้มีความทุกข์บนโลกใบนี้เพราะเราจะได้คิดข้ามมัน คิดสร้างบุญกุศลให้ชนะมัน ถ้าเราไปเกิดเป็นเทวดาโอ้ข้ามยากเลยแต่มันสบายอ่ะ พอมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันก็น่าหนีไปให้พ้นๆอยู่ว่าเนี่ย นี้เรียกว่าจีวรแปลว่าผ้านุ่งผ้าห่มของเธอแทนเสื้อผ้ากางเกง นี่บาตรบิณฑบาตเลี้ยงชีพ สิ่งที่จะต้องกระทำ สี่ประการแรก 1. บิณฑบาตเลี้ยงชีพ 2. ใช้จีวรที่เขาน้อมนำมาถวาย หรือสละทิ้งไว้ ไม่ไปหาซื้อใส่เอง เหมือนฆราวาส 3. ที่พักที่อาศัย โดยปกตินักบวชทั้งปวงเมื่อบวชมาแล้วจะอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรตามโคนไม้ รุกขมูลเสนาสนะ โคนไม้เป็นเสนาสนะของนักบวช เว้นแต่ว่าเธอมี บุญกุศลที่ทำไว้ เคยถวาย ที่มุงที่บัง ให้แก่ผู้อื่นไว้ในอดีตชาติ มาถึงปัจจุบันชาติพอบวชเข้ามาก็จะมีศาลามีอาสม มีกุฏิ ถ้าว่ามีผู้ครอบครองอยู่เขาอนุญาตให้ใช้ก็ใช้ได้ ข้อที่สี่ ที่ต้องกระทำก็คือการฉันน้ำมูตร มุตตัง น้ำมูตร เป็นคิลานะของนักบวช คือเป็นยาคิลานะแปลว่ายา ยาของนักบวชยาของผู้ที่อยู่ป่าอยู่เขาลำเนาไพรนี่ บอกให้ฉันน้ำมูตรนี่แหละ มันจะสามารถ ดูแลธาตุขันธ์ของมันเองได้ ฉันและแข็งแรงไม่ใช่ของเสียของเน่าจริงๆแล้ว พระพุทธเจ้าท่านทราบว่ามันคือยาดูแลธาตุขันธ์ได้ที่มันมีอยู่ในกายเราอยู่ตลอดเวลามันจะมีน้ำ มูตรมุตตังนี่แหละ อยู่ในกายเพื่อเป็น ส่วนหนึ่งของอวัยวะ32ประการ เพื่อจะดูแลให้ธาตุขันธ์นั้นมันบริบูรณ์ใช่ไหม มันสำคัญมันถึงมีอยู่ในนี้ในกายนี้1ใน31 1ใน32ประการ มีน้ำมูตรนี่ด้วย ถ้ามันเป็นของไม่ดีเป็นของไม่สำคัญ กายก็คงไม่สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาหรอก มันมีกระเพาะ เอาไว้ใส่ปัสสาวะเลย จะต้องมีน้ำอยู่ในกระเพาะปัสสาวะตลอดเวลา ไอ้ที่เราปวดนะ ไปเอาออกนั่นนะคือมันล้นไอ้ส่วนที่มันเกินจากที่กระเพาะจะเก็บได้ ก็เลยจำต้องไปเอาออก แต่มันไม่ได้ออกมาหมดนะในกระเพาะนั้นยังเต็มเปี่ยมอยู่เหมือนเดิม เพื่อเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งในการ ดูแลธาตุขันธ์ ดังนั้นก็เลยว่าอ๋อมันเราเพิ่งเอาออกมาเอามันเข้าไปไหม กินเข้าไป ไม่ให้มันขาดตกบกพร่องอย่างนั้น กินได้ ดื่มได้ สี่ข้อที่ให้กระทำ ต่อไปที่ห้ามทำหนึ่ง ห้ามหมกมุ่นในการ ทำน้ำกามให้เคลื่อนหรือว่าเสพเมถุนธรรม ใช้ชีวิตคู่ ไม่ได้ สอง ห้ามหยิบทรัพย์ที่เจ้าของเขาไม่อนุญาตด้วยอาการแห่งขโมย สาม ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำร้ายผู้อื่น เป็นฤาษีชีไพรนักบวชจะต้องมีเมตตา ต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงด้วย สี่ พอเรามีศีลสวยๆแล้วจะเกิด อุตริมนุสธรรมคือความรู้ที่พิเศษเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วห้ามอวด เอาไปอวดเพื่อจะแลกลาภแลกสักการะ คือให้คนมานับหน้าถือตาเยอะๆ ให้เอาสังฆทานมาถวายให้มากๆถ้าเป็นการคิดการนึกเช่นนั้นถือว่า ขาด จากมรรคผลในการเป็นแม่ชี นั้นก็เลยว่าคุณสมบัติที่มี เก็บงำไม่ได้มากที่สุด เว้นแต่ว่า จะไปขอโอวาทไปขอฟังธรรม จากอุปัชฌาย์อาจารย์ต่างๆทั้งหลาย จากบัณฑิตทั้งหลาย ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตนนั้นมันชื่อว่าอะไรมันถูกหรือมันผิดยังไงอันนี้ ไปถามไปคุยไปปรึกษา กับผู้รู้ทั้งหลายเหล่านั้นได้ อันนี้เป็น4ข้อ ที่ให้ทำและห้ามทำต่อไปที่ต้องเรียนจำคือกรรมฐานจะต้องบอกกัน ถ้าไม่บอกถือว่าการบวชไม่บริบูรณ์ บอกให้ท่องบริกรรมถึง อวัยวะ5ประการ 1เกศาแปลว่าผม2โลมาแปลว่าขน3นักขาแปลว่าเล็บ4ทันตาแปลว่าฟัน5ตะโจหรือว่าตะจะแปลว่าหนัง ก็เลยให้นั่งท่อง เมื่อไปนั่งที่สงบสงัดแล้วก็ท่องไปเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจเกสาโลมานะขาทันตาตะโจว่าไปเรื่อยจนคล่อง เพราะว่าคล่องแล้วลองว่าถอยหลังมาข้างหน้าบ้าง จากหน้าไปหลังหลังมาหน้า ว่าคล้องกันอยู่อย่างนั้น ก็จะได้ว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา ว่าเพื่อจะให้จิตมันนิ่งมันสงบ มันจะเงียบ หายไปเลย นั่นแหละเข้าสู่ฌานสู่สมาธิ ได้โดยไม่ยาก อันนี้เกสต่อไปให้ว่าตาม เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา ต่อไปให้ว่าเอง3รอบ
เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขานะขาโลมาเกสาเกสาโลมานะขาทันตาตะโเตเตตันตามหามหาเลนะเตสาเตสาเลนะมหาตันตเต
ถือว่าการบวชของเธอเสร็จสิ้นบริบูรณ์ ต่อไปรับพรอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร จิตทุกดวง จงมีสิทธิ์มีส่วนจากที่เราบวชในครั้งนี้โดยทั่วกัน ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่เราด้วยคุ้มครองป้องกันภัยมารทั้งหลายอย่าให้มาเบียดเบียนการประพฤติปฏิบัติของเรา เราจะยกบุญให้เธอ คิดอย่างนั้น ยะถาวารุวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติลโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุปโนสุขังพลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินนังรัตนานังอานุภาเวนะ จตุราสีติสาสธรรมขันธานุภาเวนะปิตคตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสเพเตโรคาสเพเตพยาสเพเตอันตรายาสเพเตอุปัทวาสเพเตทุนนิมิตตาสเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกตรวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวรรณวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสา ชัยสิทธิธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจชีวสิทธิภวันตุเต ต่อไป อุทิศบุญให้กับผู้ตายผู้วายชน อันเป็นญาติในอดีตชาติของเราทั้งหลายก็ดี ญาติในปัจจุบันชาติก็ดี อัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเปกตมนุสลัง ในลุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนาณตังเปตานมัฏฐายะเอวังติถันติยาตโย อายัญจะโคทักขินาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาทีครตังหิตายสถานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโม จะอายังนิทัสสิโตเปตานปูชาจกตาอุลาลาพลัญจะภิกขุนมนุปตินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปกันติภวะตุสัพพมังคลังลักขันตุตปเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุตปเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสธีภวัตตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสธีภวันตุเต ต่อไป เราจะเวียนเทียน รอบ ลานธรรม อันมีพระพุทธเจ้า เป็นศูนย์กลาง ในระหว่างเวียน เราก็จะกล่าว สวด อิติปิโสไปด้วย ใครสวดด้วยสวดได้ก็สวดไปด้วยกัน อิติปิโสภควานิสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เนื่องในวัน วิสาขบูชาโลกของโลกเลยนะอันนี้ เขาประกาศศาสนาให้เป็นวันหยุด วันสำคัญ ของโลก นึกถึงคุณงามความดี เมตตาที่พระพุทธเจ้า บอกวิธีสร้างบุญให้กับเรา ไม่งั้นเราคงไม่รู้จักวิธี คงไปทำอย่างอื่นอย่างอื่นกัน แต่นี่ออกท่านบอกทำอย่างนี้นะ ได้บุญชีวิตจะเป็นสุข แม้ตายไปก็ไปสถานที่สูงส่ง ที่ไม่ทุกข์ไม่ลำบาก ก็ใช้วิถีพุทธดำเนินกันมาตลอด และโดยเฉพาะพวกเรา ชาวปกากยอ กะเหรี่ยงนี่ เป็นประเทศที่มีความนับถือศาสนาพุทธ มาตั้งแต่แรกเหมือนกัน มาตั้งแต่แรก ถือโดยเคร่งครัดด้วยนะ พวกเรานี่จะอยู่เนี่ยเทือกเขาตะนาวศรีนี่แหละ ตั้งแต่นู้นมาเลย ระนองพังงา ขึ้นมา แถว ป่าละอู มาราชบุรีมากาญจนบุรีขึ้นไป ตากไปแม่ฮ่องสอนไปถึงเชียงใหม่ ลำพูน เนี่ยเยอะนะ มีพวก ที่นับถือศาสนาพุทธอยู่ตามป่าตามเขาเนี่ยเยอะ เยอะ ก็ถือว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง กันมาตลอด บุญคุณของพระพุทธเจ้าจึงทำให้เรา หลุดรอด จากการที่จะต้อง ไปรับทุกข์อยู่ในภูมิต่ำๆนะ กันพากันดำเนิน บอกลูกบอกหลานสืบทอดต่อๆกันไปไว้ อย่าให้ขาดสาย อย่าตัดตระกูล อย่าบอกลาพระพุทธเจ้า มีเครื่องสักการะ ทั้งหลายก็เอาขึ้นมา